สวัสดีครับก็อยู่กับผม Lukus Matin นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมชูก้าแบงแบงนะ อ๋อ มีทุนอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเค นะ สามแสนเจ็ด นะ โอเค ทุนหนาเตอะทุนหนาเตอะ อ่า ไปดูตารางการจ่ายนะครับ โอเค ตัวแพงสุดเป็นสตรอเบอรี่นะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ รายการจ่ายดูประมาณอะไรวะ จากซ้ายไปขวาปะ โอเค เอาเอาเบาๆพันสองก่อนแล้วกัน ห้าสิบหมุนฮะ ถ้ามันถ้ามันไปต่อได้เนี่ยนะ เราค่อยขึ้นนะ ระเบิดแตกตุ้มครับวายอะ เอาเรื่องอะ สองหมื่นสองมาก่อนละ โอเค เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว คอมโบคอมจอยแล้ว แม้ถ้าหยุด อย่าหยุดแบบนี้สิ แน่จริงก็เข้าเลยเพื่อน สีชมพู สีชมพู สีน้ำเงินนะ ก็จะทำตัวเร็วๆ ไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห อ่าตอนนี้จะคืนทุนแล้ว เอาแล้วเหรอ ชูก้าเบง อ่าหยุดง่ายเกินเพื่อน อ่าสเตบอลนะ เสียวขี่ฮะ คือจะผวนเพื่อ ไปยาวๆฮะ คอมโบหน่อยเร็ว เมื่อกี้ผมกดอันนี้ปะวะ กดปะวะเพื่อน อืม ลูกพีชฮะ อ่า สีเขียวครับ หัวใจเร็ว อืม ล่าแบ้จะล่าแบ้ <coughs> ยังไงสิ มาสองแล้วมันตัวที่สามก็ต้องมาดิวะ เอ้ย ไอ้ยา ยังไม่ลงฮะ ยังไม่ใจอ่อนนะ <coughs> ไปแล้ว ไปแล้ว เลยป้ายแล้ว เลยป้ายแล้ว คอมโบเดือดเลยเว้ย ระเบิดอีกแล้วอะ อือหือสองหมื่นละมาดิ เอาดิ แม่งของแท้ว่ะ โบดิ อยากเล่นเบ็ดสามพันอะไปกดธรรมดา ตั้งทุนไว้แล้วแหละนะครับ เอาล่ะ เฮ้ยจะเข้าเบ็ดสามพันจริงเหรอ เกินไปเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเออเลยไปไปเลย มันเวอร์เกินไง มันจะสุดเกินท่านนะ อ่างุ่นมาจ้ะ ไม่คอมโบจ้า สีน้ำเงินมาโอ้โหใจนี่มาอืม แต่มันก็ยังไม่เท่าที่เรา นี่ไปนะ เรากดสามพันใช่ปะ มันก็ยังจ่ายถูกอยู่ดีอะ เอาตรงนี้ สองหมื่นหกฮะ โอ้โหดอกนี้ สี่หมื่นฮะ เอาดิ อืม เฮ้ย ห้าหมื่นสี่ฮะ เลิกได้อีกแล้วอะ แต่มันดูดูครับโดนไปต่อได้อะ มันไปต่อได้นะ เอาดูดิ แล้วคือมันจะไม่ยอมหยุดให้ผมนะ เอาอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน ถ้าเข้านี่จะเป็นอะไรที่แบบ โคตรดีอ่ะ นี่ไง อืมยังเป็นตัวถูกอยู่นะ เป็นสตรอเบอรี่อยู่ข้างหน้านี่มะ มันจะแจ่มว้าวขนาดไหนนะ คอมโบไปเรื่อยนะ เออว่าไม่ได้นะ ของจริงนะเว้ย ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ ดอกนี้ไม่เข้าได้ไงวะ เงียบละ ยังไงชมพูไอ้เหี้ยชมพูไม่ได้อะ เฮ้ยไอ้สตรอเบอรี่ นี่ฟรีเกมผมไม่เข้าเลยนะ โอเคเลขสวยละนะครับ ก็มีกำไรอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ